คิวแรกนะเพื่อนๆ ร้านกับข้าวเหมือนเดิม ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด เดินตากฝนอีกแล้ว นี่ยังไม่หายไข้เลยนะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ดูดิฝนก็ตกนะเดินตากฝนอีกแล้ว พี่แกงมาส่งครับ มาพร้อมกับสายฝนเลย
มาเลิกเย็น
โอ้โห ไปครับวัยรุ่น นี่ <laughs> ไม่ได้การนะ ต้องกินก่อนนะ เดี๋ยวว่ากินยาไม่ไหวนะ เรียบร้อยเลยนะ เกมเลยนะ ฝนตกนะวัยรุ่น ช่วงนี้ก็ ระวังตัวกันด้วยนะ เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะ เหมือนผมอะ <laughs> วัยรุ่น <coughs> สองกล่อง ปึ๊บ อืม อยู่ไหมเนี่ยลูกค้าผม ไม่อยู่ อยู่แต่แมว ไอ้แมว ทำแมว เองมาจ่ายตังค์ให้หน่อย โอ๊ย โอ๊ย เอาไปก็แปลกๆนะเพื่อนๆ มาส่งของที่ไรนะ ทำไมลูกค้าชอบมองหน้าผมแปลกๆวะ <laughs> แปลกแปลกๆไหม ไปแล้วนะวัยรุ่น ยังโหลดอยู่ ยังโหลดอยู่ <laughs> ยังโหลดอยู่นะ เออ เดี๋ยวพอสักเที่ยงๆอ่ะ ค่อยเข้าที่ เช้าๆก็ยังมึนอยู่ <laughs> ของมาส่งครับ เอ๊ะ หรือเราจะไปร่วมงานกับเขาดีวะเนี่ย <laughs> อ่า อะไรกันอีกครับเนี่ย เอาของมาส่งไปส่งร้านค้า เงินฝากไว้ร้านค้า แสดงว่าไปกินเลี้ยงงานแน่เลย โทรไม่รับ <laughs> กางเต็นท์หน้าซอยท้ายซอยเลยนั่นเนี่ย โอ้ เดินสิครับอย่างเงี้ย เดินสิครับงานนี้ เดินสิครับรออะไร เออเป็นไง ติดเต็นท์นะ เข้าไม่ได้ เดินสิครับ ต่อไป ฮะ เริ่มแล้ว เริ่มยิ้มออกแล้ว <laughs> นี่เลยใส่ตะกร้า ตรงนี้ดูต่อไปนะวัยรุ่น สายงานก่อสร้าง จัดไปครับผม ปึ๊บปึ๊บ เขากำลังทำงานอยู่นะ เราก็เดินเข้ามาส่งของเลย อือหือ พี่ มาส่งของ เอาไว้ไง อันนี้เนาะ โอเค มาส่งของเสร็จแล้วนะ เพื่อนๆ แล้วก็รับ ของกลับ แดดเริ่มออกแล้ววัยรุ่นจัดไปครับผม พัสดุครับ ส่งไปส่งมาก็เที่ยงคืนแล้วนะเพื่อนๆไวมาก เวลาแต่ละวันนี่ยังไวเกิน ชุดสว่าง พัสดุครับผมแอนแอนแอนเฮ้ย มาส่งของเลยป๋าอยู่เปล่าวะ ป๋า เออพอดีก็มีคนมาบอกว่าให้มาฝากของกับรอพอที่หน้าตาหล่อที่สุดอะ ที่ป้อมอะ ใช่ที่นี่ป่ะ มีดิมีหล่ออยู่คนเดียวแล้วป้อมเนี้ย หล่อโคตรๆใช่ไหมมีฝากหนึ่งชิ้นแล้วก็ไป บ้าน แม่ไม้
สองหนึ่ง
<laughs> อ้าว
โอเค yeah.
อ่า เดี๋ยวไปจอดแอบตรงไหน จอดแอบข้างหน้านะ <laughs> ต่อไปนะวัยรุ่น เฮ้ยเหมือนจะหนักไปแต่ก็ไม่หนักว่ะ <laughs> ดูดิเอามาเลิกเลย เอาพี่หนึ่งกล่องครับผม เอาไว้นี่นะ เอาไปรุ่น ครับผมบ่ายโมงแล้วนะก็ยังชิวๆอยู่นะ พัสดุครับผม หนึ่งกล่องนะครับ
มียอดไหมอ่ะ
ฟรี
มีเหรอ
<laughs> ไป อึ๊บ <laughs> โอ้ยแปะแผ่นไปแปะแผ่นมาจะหลุดแล้วนี่ อันนี้พี่โอนตังค์ให้แล้วนะเอาไว้หน้าบ้านได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคเรียบร้อยจัดไปครับคิวสุดท้ายรอบเช้าตอนนี้บ่ายสองโมงแล้ว มาครับไปรุ่นตอนนี้ก็ ห้าโมงแล้ว ฮะ เฮ้ยใช่เหรอวะ อ๋อตกใจสี่โมง <laughs> สี่โมงแล้วเพื่อนๆรอบเย็นนะสี่สิบห้าบ้านนะ ก็มาแวะเปลี่ยนแผ่นก่อน ไม่ไหววันนี้ไข้ขึ้น แล้วรอบบ่ายนะเดี๋ยวรอบสองนะมีแต่ของใหญ่นั่นเลยเพื่อน มีทั้งโซฟาที่นอน สองอันแล้วก็ที่นอนสุญญากาศแล้วก็มีชักโครก <laughs> มีเยอะมากอะแล้วก็ปิดแผ่นครับ โอ้ยไข้ขึ้น มาพร้อมลุย พร้อมลุยกันต่อครับผมไปนะวัยรุ่นอันแน่ช่วงเย็นสองชิ้น แต่ดูทรงแล้วน่าจะเข้า โหเข้าไม่ได้ซะมั้งเนี่ย เข้าได้ก็ไม่มีที่วาง ดูดิ <laughs> ล้นตะกร้า <laughs> ล้นตะกร้าพี่ก็บอกให้วางไว้หน้าบ้านนะจัดไปว่าวัยรุ่นนี่เรียบร้อย มีลูกค้าถามนะเพื่อนๆเฮ้ยน้องไม่สบายแล้วทำไมน้องไม่หยุด เออถ้าเกิดผมหยุดไปผมกลัวลูกค้า ไม่ได้ของครับเดี๋ยวคิดถึงผม โอ้ยจะมีใครโทรมากวนลูกค้าแล้วถ้าเกิดผมหยุดไปอะ ไปครับบรรยากาศยามเย็นครับนี่เดินผ่านสวนดอกไม้สีเหลือง <laughs> ที่ไหนได้ขับเลยซอย <laughs> เลยขับเลย ตรงใจหรือเปล่าเนาะออกกำลังกาย ไม่เป็นไรครับบ้านอยู่ปากซอย ชวบชวบ พัสดุครับผม ของมาส่งครับเออวางเลยน้องพี่ดูบอลอยู่ ดูบอลอยู่ดูบอลอยู่คิวต่อไปลูกค้าโทรบอกว่าเฮ้ยน้องพี่จะไม่อยู่บ้านนะเลื่อนได้ไหมเฮ้ยพี่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลยเดี๋ยวผมรีบมาส่งให้ก่อนเลย เลื่อนได้ไงอันเบอร์เอฟเลยที่นอน <laughs> เออไม่ได้พี่ไม่ว่าพี่พี่ออกตอนไหนเดี๋ยวผมไปส่งให้พี่ก่อนเลย <laughs> เออจัดไป เฮ้ยเหรอ ที่นอนมาแล้วครับผม รุ่นห้าโมงครึ่งแล้ว เหลือเต็มรถเลยส่งไปส่งมามืดได้ไงวะเนี่ย <laughs> หกโมงเองมืดตื้อๆเลย อึ๊บโอ้โห โชคดีอ่ะตอนนี้สองคน บ้านอยู่ตรงข้ามกันเลย อึ๊บ อยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหมเอ่ย ส่งครับผม บ้านหลังนี้กัน พี่ อ่ะ เราจะดูครับ โอเคดูต่อไปนะวัยรุ่นหกโมงครึ่งแล้ว สามกล่องร้านค้า สามกล่องนะคุณพี่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทวัยรุ่น มันเริ่มมืดอ่ะไม่ไหวอ่ะนี่อันนั้น <laughs> ไปซื้อมานะเมื่อกี้แอบไปซื้อมาร้านยี่สิบบาท เออเว้ยได้ว่ะได้ว่ะส่องส่องส่อง เอ้เจอเป้าหมายแล้ว <laughs> แอนแอนแอน คิวสุดท้ายแล้ววัยรุ่น <laughs> ทุ่มยี่สิบ โหคิวสุดท้ายพอดีเลยพี่ มืดเลยโอเคขอบคุณครับผม เรียบร้อยครับวัยรุ่นวันนี้ปิดจ็อบ ทุ่มยี่สิบ <laughs> เออเออ โอ้ยกว่าจะหมดวันเนาะวัยรุ่น เหนื่อยเลยติดตามต่อวันจันทร์นะครับแต่ไปครับผม